สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ลามีน ยามาลเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญายาวจนถึงปี 2031 เอาจริงๆ เรื่องนี้เรารู้กันมานานแล้ว เพียงแต่ก่อนหน้านี้ยามาลยังไม่สามารถที่จะเซ็นยาวได้ เนื่องจากว่าอายุยังไม่ถึง 18 ยังเป็นผู้เยาว์ตามกฎหมายเซ็นได้ยาวแค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับในการ ก้าวสู่อาชีพนักฟุตบอลของลามีน ยามาลอย่างเต็มตัว มีคุณย่าฟาติมาที่เดินทางมาจากโมร็อกโกมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับนี้ของลามีน ยามาลด้วยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการเซ็นสัญญาอีกหนึ่งซีนสำคัญนะครับในเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาก็คือการมอบเสื้อหมายเลข 10 ของสโมสรให้กับลามีน ยามาลครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยลามีน ยามาลสวมเสื้อหมายเลข 19 มาปีนี้ลามีน ยามาลเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข 10 แน่นอนครับทุกคนรู้ดีว่าเสื้อหมายเลข 10 สำหรับบาร์เซโลนานั้นมีความหมายอย่างไร และไม่มีใครปฏิเสธว่าลามีน ยามาลไม่เหมาะสม อย่างไรก็ตามครับวันนี้เราลองมาดูกันว่าการสวมเสื้อหมายเลข 10 หรือการมอบเสื้อหมายเลข 10 ของบาร์เซโลนาให้กับลามีน ยามาลนั้นได้สะท้อนออกถึงคุณค่าในแง่มุมใดบ้างนะครับข้อแรกเลยก็คือนักเตะเยาวชนครับยามาลนั้นเป็นตัวอย่างของความฝันของนักเตะเยาวชนที่เข้าสู่สถาบันลามาเซียทุกๆคนครับ อยากที่จะเป็นอย่างลามีน ยามาลอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างลามีน ยามาลและการที่สโมสรมอบเสื้อหมายเลข 10 ซึ่งเป็นเบอร์สำคัญของสโมสรให้กับลามีน ยามาลที่เติบโตขึ้นมาจากสถาบันลามาเซียมันถือเป็นการกระตุ้นนะครับความฝันปลุกไฟในตัวเยาวชนให้ลุกโชนครับว่าพวกเขาก็สามารถที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบลามีน ยามาลได้ครับหมายเลข 10 ที่ลามีน ยามาลได้รับคือการทำให้นักเตะทุกคนในสถาบันลามาเซียมีความฝันและเชื่อมั่นว่าความฝันนี้สามารถที่จะเป็นจริงได้นะครับต่อมาครับข้อที่ 2 ก็คือคุณภาพถ้าจะมีบางอย่างในตัวลามีน ยามาลที่ไม่เป็นที่ถกเถียงกันเลยนั่นก็คือคุณภาพในการเล่นของลามีน ยามาลครับนับตั้งแต่ก้าวสู่ทีมชุดใหญ่นะครับลามีน ยามาลนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆคอลูกหนังอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ่ายที่เป็น signature ครับการจ่ายบอลด้วยคันเท้าด้านนอกที่แม่นยำราวจับวาง skill การ เล่นการเลี้ยงการครองบอลการดวลตัวต่อตัวความเร็วในการกระชากหนีคู่ต่อสู้รวมไปถึงจังหวะในการสังหารประตูครับต่างๆเหล่านี้นะครับด้วยวัยที่ลามีน ยามาลแสดงออกมาในช่วงขณะที่อายุเพียงแค่ 16 เศษๆนั้นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากและยิ่งนับวันลามีน ยามาลก็ยิ่งเพิ่มคุณภาพมากขึ้นนะครับในการเล่นฟุตบอลเขาเล่นฟุตบอลเหมือนผู้ใหญ่ครับนอกเหนือจากทักษะ skill แล้วสิ่งที่ยามาลมีเหนือกว่าผู้เล่นในวัยเดียวกันหรือผู้เล่นที่อายุมากกว่าเขานั่นก็คือในเรื่องของช่วงเวลา timing ในการเลือกเล่นแต่ละช็อตในการตัดสินใจเล่นแต่ละครั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงอย่างน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับทั้งยังแตกต่างแล้วก็เด็ดขาดอีกต่างหากนะครับนั่นทำให้เขาเหมาะสมกับการสวมเสื้อหมายเลข 10 ด้วยประการทั้งปวงครับต่อมาครับข้อที่ 3 ก็คือลามีน ยามาลนั้นเป็นไอดอลทั้งในและก็นอกสนามนะครับในส่วนของในสนามเนี่ยทุกคนชัดเจนอยู่แล้วว่าลามีน ยามาลคือนักเตะคนสำคัญและมาตอบสนองให้กับทีมได้เสมอในทุกครั้งที่ทีมต้องการนะครับนั่นทำให้เขาเป็นไอดอลในสนามส่วนนอกสนามนะครับลามีน ยามาลก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความ popular มากครับด้วยความเก่งกาจในสนามของเขาทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในไอดอลของเด็กๆโดยเฉพาะในเมืองบาร์เซโลนาที่พยายามที่จะยึดลามีน ยามาลเป็นแบบอย่างทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตสไตล์การแต่งตัวการเล่นโซเชียลการเต้นนะครับต่างๆเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลต่อเด็กๆมีอิทธิพลต่อกลุ่มวัยรุ่นอย่างมากเลยแม้กระทั่งในวัยผู้ใหญ่ก็ยังมองว่าลามีน ยามาลนั้นน่าชื่นชมและก็มองว่าเป็นหนึ่งในไอดอลคนสำคัญของพวกเขานั่นเองนะครับต่อมาครับข้อที่ 4 คือพรสวรรค์นะครับก่อนอายุครบ 18 ปีลามีน ยามาลทำลายสถิติไปมากมายเหลือเกินกว่า 30 สถิติด้วยกันนะครับทั้งกับบาร์เซโลนาแล้วก็กับทีมชาติสเปนครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นตัวจริงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของลาลีกาด้วยวัยเพียง 16 ปี 38 วันเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในลาลีกาที่ทำแอสซิสต์ได้สำเร็จด้วยวัย 16 ปี 45 วันนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่และยิงประตูได้ในวัย 16 ปีกับ 57 วัน นอกจากนี้เขาก็ยังคว้ารางวัล โตรเฟโอโกปานะครับหรือว่าโกปาโทรฟี่ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักเตะที่มีผลงานดีที่สุดนะครับจากทั่วโลกในช่วงวัยอายุต่ำกว่า 21 ปีได้รางวัล Golden Boy นะครับแล้วก็รางวัลลอริอุสสำหรับนักกีฬาดาวรุ่งพุ่งแรงข้อที่ 5 ข้อนี้สำคัญครับนั่นก็คือลามีน ยามาลมี DNA ของความเป็นกูเล่สอย่างเต็มเปี่ยมลามีน ยามาลนะครับเกิดที่ย่านเอสปลูกัสเดโยเบกัตก่อนที่พ่อแม่แยกทางกันเขาก็จะย้ายมาที่เมืองมาตาโรย่านโรกาฟอนดาซึ่งก็ห่างจากสนามคัมป์นูประมาณ 42 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงมีความเป็นกาตาลัน อยู่ในตัว ถึงแม้ว่าคุณแม่จะเป็นอิควาทอเรียลกินี คุณพ่อจะเป็นโมร็อกกันก็ตามนะครับ ลามินยามาลเป็นนักเตะลามาเซียที่อยู่กับทีมมา 11 ปีครับ ถึงแม้ว่าจะอายุแค่ 18 แต่อยู่กับทีมมา 11 ปีแล้วครับ มาตั้งแต่ 7 ขวบ เป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อสีเสื้อของบาร์เซโลนาเสมอ และมักแสดงออกนะครับถึงความรักที่มีต่อสโมสรในทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ เช่นในเกมฉลองแชมป์ลาลิก้าที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกนะครับ ลามินยามาลกับมาร์กาซาโดครับ เป็น 2 คนที่แสดงออกถึงความรักนะครับที่มีต่อบาร์เซโลนาได้อย่างโดดเด่น ทั้งสองคนโบกธงนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ของสโมสรบาร์เซโลนาอยู่เป็นเวลานานร่วมฉลองกับแฟนบอล ซึ่งถ้าใครได้เห็นซีนนี้ได้เห็นภาพนี้ก็จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่พิเศษมากๆที่ลามินยามาลมีต่อสโมสรบาร์เซโลนาครับ ข้อต่อมาข้อที่ 6 ก็คืออนาคตอันรุ่งโรจน์ครับลามินยามาลตอนนี้เป็นแชมป์ลาลิก้าแชมป์โกปาเดลเรย์นะครับแชมป์ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาเป็นแชมป์ยูโรตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 18 ปีครับในอนาคตข้างหน้าเขามีโอกาสไปถึงตำแหน่งแชมป์แบบที่รุ่นพี่ในทีมบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติทำได้ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงแชมป์โลกนะครับกับเส้นทางที่ยังยาวไกลที่เหลืออยู่ทุกคนเชื่อว่าลามินยามาลสามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้ครับเขามีอนาคตอันสดใสและก็น่าตื่นเต้นรออยู่ เพราะฉะนั้นคนที่มีอนาคตสดใสแบบนี้เหมาะกับเบอร์ 10 ครับ และข้อที่ 7 ก็คือความจงรักภักดีครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับลามินยามาลเป็นกูเล่ขนานแท้ เติบโตอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ 7 ขวบนะครับ เป็นคนบาร์เซโลนานะครับเกิดที่บาร์เซโลนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมีความรักที่ลึกซึ้งต่อเมือง ต่อสโมสร ต่อย่านที่อยู่ จะเห็นได้จากท่าแสดงการดีใจที่สื่อถึงรหัสไปรษณีย์ของย่านที่เขาอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่เขาจะคิดทรยศย้ายออกจากสโมสรออกไป การมอบเสื้อหมายเลข 10 นะครับของสโมสรให้กับลามินยามาลนั่นหมายถึงว่าสโมสร มั่นใจว่าลามินยามาลจะอยู่กับทีมไปอีกยาวนาน จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร เหมือนยุคที่เมสซี่เคยทำเอาไว้นะครับ และนั่นแหละครับเบอร์ 10 ที่เป็นเบอร์พิเศษ อยู่กับคนที่มีความจงรักภักดี และมีฝีเท้าที่พิเศษแบบนี้ จึงเป็นอะไรที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ข้อสุดท้ายครับข้อที่ 8 แรงดึงดูดทางการตลาดนะครับ ในเรื่องของ Marketing เนี่ยก็ต้องบอกว่าลามินยามาลคือคนที่สร้าง Impact ได้มากที่สุดนะครับสำหรับสโมสรบาร์เซโลนาในเวลานี้หลังจากยุคของเลโอเนลเมสซี่ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะครับเสื้อหมายเลข 19 ของลามินยามาลคือเสื้อที่ขายดีที่สุดของสโมสรนะครับนั่นแสดงเห็นถึงความคลั่งไคล้นะครับความชื่นชอบของแฟนๆที่มีต่อเขา การย้ายไปสวมเสื้อหมายเลข 10 จึงไม่ต่างอะไรกับ 2 แรงบวกครับที่กระตุ้นให้ เสื้อของลามีนยามาลนั้นยิ่งขายดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เพิ่มความชื่นชอบของแฟนๆที่มีต่อเขาให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ และไม่เพียงแค่เสื้อแข่งเท่านั้นนะครับ สินค้าที่ระลึกต่างๆ <coughs> ของสโมสรบาร์เซโลนาถ้ามีหมายเลข 10 แล้วก็มีหน้าของลามีนยามาลปั๊มติดไว้อยู่เนี่ยยังไงก็ขายดี จะเป็นการทำรายได้เข้าสู่สโมสรอย่างงดงามอย่างแน่นอนครับสำหรับลามีนยามาลกับเสื้อหมายเลข 10 ครับ